An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Shut down. You have defeated an enemy. Ultimate.
โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อราคารหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน 100% เพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง 50 บาท มี rank คอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ID ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ
No one and nothing shall escape me.
โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้ทุกเพื่อนๆด้วย <laughs> ขอบคุณครับ วันนี้มารีวิวสกินนี้ของ Tulen เนาะ Dawning Fire ก็เป็นอะไรนะ ถ้าแปลในแปลมาก็คือเป็นอะไรนะ รุ่งอรุณแห่งไฟอะไรเงี้ย ก็เป็นสกินของ Tulen เนาะ ตอนนั้นก็มาพร้อมกับสกินของเทวนาถเนาะ ก็เป็นสกินที่สวยนะ มีเอฟเฟกต์ warp ด้วย เอฟเฟกต์สกินก็สวยนะครับ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปดูกันเลย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอเคครับ เดี๋ยววันนี้มาดูในตัวเกมกันเนาะว่าสกิน Tulen สกินนี้เป็นยังไงบ้าง ก็จริงเราว่าเอฟเฟกต์มันค่อนข้างสวยนะสำหรับสกิน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
Tulen สกินเนี้ย ที่จริงเราชอบตอนใช้สกิล ultimate เหมือนกันนะ มันอลังการดีไม่รู้ว่ามันเวอร์ดี ถ้า warp ก็โอเคนะสำหรับสกินนี้ โอเคครับ ถ้างั้นเดี๋ยวมาดูในตัวเกมแล้วกันเนาะว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับตานี้ นี่เนี่ย อ้าว mage ฝั่งนั้นหายไปไหนเนี่ย ฮัลโหล mage ออกมาแล้วยูเอะซะด้วย เอ้ย อุ้ยโดน โอ้ย อีกนิดเดียว stack จะครบแล้ว โอ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยโหเสียดาย stack จังสงสัย
Your hesitation will be your undoing.
stack หายไป ก่อน ที่จริงเราว่าสกินนี้ก็สวยนะ โอ้ย เสียดาย อยากให้เห็นตอน passive เหมือนกันนะ passive ก็สวย เดี๋ยว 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 วิ่ง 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 ของครับการสถาน โอ้ย โอ้ย ยูเอโหดมาก เมื่อกี้ใช้ตอนใช้สกิล2ในการเคลื่อนที่ก็สวยดีนะ นี่เนี่ย เออ นี่เนี่ย เดี๋ยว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 โหไม่กล้าเข้าไปเลยฮะ นี่เนี่ยเอ้ย ดีนะ ออกมาทัน อ๋ออย่าแกล้งเพื่อน อย่าแกล้งเพื่อนเรานะ เอ้ย นี่แหละ <laughs> แล้วก็หนี นี่เราชอบใช้ passive มาก passive โอ้โหโคตรสวยอะเราว่า ใช้ได้ใช้ได้ ก็ไม่รู้ skin นี้กลับมาเมื่อไหร่เนาะ ก็ ถือว่าเป็น skin ที่สวยนะ เป็น skin ระดับ ตอนนั้นรู้สึกว่าซื้อมาในราคาที่ค่อนข้างโอเคนะ ไม่ได้แพงมากสำหรับ skin นี้ ก็ไม่รู้จะกลับมาเมื่อไหร่ แต่มันก็สวยดีนะ โอ้ยโอ้ยล่างล่างล่างลืมดูกำลังไป
ถอย
ขออีกสัก โอ้ย ไม่ทัน เก็บ stat ไม่ทัน เสียดายจัง เสียดาย stat <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
skill 2 ไม่กลับไปกันบ้าน
โอ้ย
ถอย
นี่เนี่ย โดนปะโดนแหละ เฮ้ย ถ้าแก๊งดึงได้นะ โอเค อ่ะ เตรียมใช้ ulti ulti มันอลังการมากเลยนะ เดี๋ยวดู ulti นะ ฮึบ ไม่รู้จะได้ใช้ป่ะ เราต้องรอจังหวะก่อน นี่ วิ่ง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 โอ้ย stat นี้เดียวครบละ เทรนมาให้เก็บ stat หน่อย นี่ยังไง เท่ปะ เป็นหัวสิงโตวิ่งไปเลยอ่ะ นี่เนี่ย วิ่ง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  ไม่เอาเดี๋ยวป่าว่า <laughs> ว่าจะเคลียร์สักหน่อย เสียดาย stat ไม่ใช่หรอก อ้าว คิดว่าป่าจะมาตีนี้ไปตีมังกรเหรอ โอ้โอ้โอ้ ช่วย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 หรือเปล่า
An ally has been defeated.
โอเค ได้คิวมา
You have defeated an enemy.
โอ้โหโอ้โห ยูเอะไม่ไหวอะ อย่าแกล้งแกล้งนะ ลูกไฟสังหาร <laughs> นี่เนี่ย
กลับไปกันบ้าน
สวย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 จริงเหรอ <laughs> โอ้ย เก็บคิวยากมาก ตอนนี้เก็บคิวยากจริง เออ
An enemy has been defeated.
เฮ้ย เฮ้ยธรรมดา ฟอเรน เฮ้ย นิดเดียวเองอะ ไม่มี ulti อะ ถ้ามี ulti นะ
Double kill.
เสียดาย มันไม่ถึงอะประเด็น โอเค เคลียร์ เฮ้ย เดี๋ยว warp กลับดีกว่า ดูท่า warp นะ นี่ เป็นไง แต่จริงเราอยากเห็นประตูอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะเนี่ย ให้เห็นแค่ด้านเดียวอะ นี่เนี่ย เห็นปะมันก็ให้ด้านเดียวอะ ดูด้านเนี้ย มันก็หันหลังอีกอะ เห็นปะ อยากเห็นอีกด้านหนึ่งของประตูจังเลย <laughs> โอ้ ที่จริงมันจะมีท่ารำด้วย เราไม่ได้ใส่ท่ารำมาแฮะ เสียดายจัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Shut down.
เฮ้ย ถึงไหมเนี่ย เฮ้ย เนี่ย
You have defeated an enemy.
เยี่ยม สุดยอด วิ่ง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  ชึบ โอเค
Yearn for the taste of defeat.
เฮ้ยหัวร้อนหัวร้อนหัวร้อน ดอกมันทับกัน เอ้ยยะ วิ่ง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  ที่เราตีกลางให้แตกก่อนดีไหม แต่คีมันชนแล้วอะโอ้โห
No matter how many there are,
เพน เพนอย่าแกล้งป่าเราสิ
I will burn them all.
An enemy has been defeated.
เยี่ยมโอเคโอเค เพื่อนเราสามัคคีชุมนุม <laughs> นี่เนี่ย โอเค ที่จริงเราใช้ skill อุ้ยใช้ skill 2เมื่อกี้มันก็สวยดีเหมือนกันนะ ที่ มันแบบว่าเหมือนเป็นแบบวิญญาณ
Few are worthy of the gift of precognition.
มันเป็นลูกไฟเนาะลูกไฟ สวยดีโอ้ย พี่เอะมันโหดนะ
ศัตรูเลนมังกรกลับมาแล้ว
โหดจังเลย โหดจุง อุ้ยไม่
An enemy has been defeated.
โดน ไม่กล้าเข้าใกล้เทลเลยอะไร
What is mortal peril to me?
เอ้ ย ระยะยิงมันไกลอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
โอ้โห ตาเกือบแล้วโอ้ย
เลนกลาง ระวังด้วย
อย่าเข้ามา ปล่อยป้อมแตกเลยได้ไหมไม่ไหว
โจมตี
แล้วอ่ะ
Your tower has been destroyed.
โอ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วย นี่เนี่ย <laughs> โอเคเคลียร์คีปมาแล้วกัน
ถอย
โอ้ยเดือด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 
An ally has been defeated.
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ ยรอดไหมเนี่ยรอดไหม รอดอยู่แปลว่ารอด <laughs> รอดอยู่ที่แปลว่ารอด รอดหรือเปล่านะ
Swan,
An enemy has been defeated.
อุ้ย เล็งผิด ไม่ไหวแล้วเพื่อน
An ally has been defeated.
สู้ๆนะ อ้า
ถอย
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวจริงกลับแล้ว
You'll have to pass through me
โอ้ ยโมโห
to reach Kunlun.
โอ้ยเหนื่อย โอเคไป แต่คิวเรานำนะทีมเราได้ตั้ง8เนี่ยฝั่งนั้นได้แค่5เอง
Your tower has been destroyed.
พอมีความหวังอยู่แค่ไม่มีป้อมแล้ว
No matter how many there are,
ป้อมหายไปแล้วว่าจะ
Your tower has been destroyed.
ชนะไหมเนี่ยเกมนี้ <laughs> คิดจะว่าคลิปนี้มารีวิวสกินแล้วกันเนาะ <laughs> โอ้ยป้อมหายไปเยอะเลย โอ้ย วิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ยมีหน้ามีหน้า
Few are worthy of the gift of precognition.
นื้อโหแทบไม่โดนเลย โดนยากมากไม่กล้าใคร skill 2พุ่งเข้าไปด้วย นี่ไง โอ้โหโอ้โหต้องรักษาระยะสุดๆโอ้ยไม่โดน ไม่โดนโอ้โหโอ้โห เยี่ยม ลาสโดน <laughs> ไม่ได้ลาเราตั้งใจยิง เออเราเจอมีนาก่อนนะ <laughs> อุ้ย เฮ้ย เยี่ยม เยี่ยมเป็นไง
บัฟฟ้าเรายังไม่เกิด
นี่เป็นไง ฮึบ ฮึบฮึบตี ตีตีฮึบฮึบ ฮึบฮึบตีตี ยิงได้ไหมแก๊กดึงได้ไหม แก๊กดึงได้เราใช้อันติแล้วนะ เอ้ยไม่โดนนะเสียดายไม่เป็นไรเอาใหม่ อุ้ยมึนหัวเลย เทลปาลูกศรมาเจ็บเลยนะ
บัฟฟ้าเรายังไม่เกิด
เทลมันได้อะไรอ่ะโอ้โหโหดมากฟอร์เรน สุดยอดเลยฟอร์เรน
Your team has destroyed a tower.
เจ มา โอ้โหตรงนี้3เลยไหวไหมเนี่ยไม่น่าไหวนะ โอ้โห
skill ultimate
โหดเกิน
ยังไม่พร้อม
โหดไป อุ้ยเกือบแล้ว อุ้ย เฮ้ย นี่เนี่ยอ้า เกือบโดนหัวแล้วมันเจ็บนะน่ะ
Taste of defeat.
An ally has been defeated.
นี่เนี่ย เฮ้ย ธรรมดาที่ไหนล่ะธรรมดาที่ไหนล่ะเอ้ยมันมีล้าง เอ้ยอย่าแกล้งแก๊กนะ อ้าวแย่แล้วเราโดนทั้งนั้นเฮ้ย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  อ้าวฟอเรนตรงนั้นเหรอ <laughs> อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Face your doom!
An ally has been
อุ้ย เยี่ยมไม่น่าหิวเลย
Bloodbath.
โอ้ยโดน shutdown เลย
An enemy has been defeated.
โอ้ยโอเคก็พอรับได้เนาะสกอร์14ได้เยอะอยู่นะทีมเรา kill ไป14เนาะ โอเคครับกลับมาที่ตัวเกมกันเนาะเมื่อกี้เพิ่งตายเลยฟื้นละมาต่อ แรงจัด แรงจัง เพนน่ากลัวมากเรากลัวโดนพุ่งมากเลยอะ เพนพุ่งมาเราน่าจะไม่รอดไม่ไหวแล้วเหนื่อย
How many there are, I will burn them all.
อือฮะ
บัฟฟ้าเรายังไม่เกิด
เบาหน่อย เราเจ็บ
รวมตัวเตรียมบวก
ปัก โอเค นี่เนี่ย นี่เนี่ย แล้วบทเคลียร์คีปวนไปเรื่อยๆโอ้ยเคลียร์แต่คีปไม่ได้ทำอะไรเลย วิ่ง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  วิ่ง ห้าตูเลนมา ปล่อยไฟ โดนเพนตบครับเจ็บ <laughs> โดนเพลงตบแล้วเจ็บ
What is mortal beryl to me?
อุ้ยเพลงอารอง
An enemy has been defeated.
จะเขียนว่าแรง
Enemy ultimate.
เขาคงเดาได้แล้วเนาะไม่แก้ได้ไหม <laughs> อุ้ย อย่าเข้ามา อย่าเข้ามานะ อุ้ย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  อุ้ยไม่ตายอ่ะ
An enemy has been defeated.
โอเคแก นายทำดีที่สุดแล้วเราเข้าใจนายได้
Enemy onslaught.
โอ้ยวิ่ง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  ปึ๊บโอเคโอ้ยไม่โดนตรงนี้ เออ โอ้โหทำไมเคลียร์คลิปมันโอ้โห
An ally has been defeated.
โอ้ย นะคอสเราไปช่วยไม่ทันโทษที โอ้ยเหนื่อยจัง จะรอดไหมเนี่ยตอนนี้
I yearn for the taste of defeat.
โอเคเอ้ย โอเค ปืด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 โอเคปืด ต้องใช้โอเคปืดโอเคปืด
Has been defeated.
เฮ้ย
ระวังพุ่มไม้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
I will burn them all.
เฮ้ย
Enemy bloodbath.
อุ้ย สงสารโอ้โหไม่รอด
You have been defeated.
เออเนี่ยถึงไม่ชอบเพนไง เอ้ยรอเกิด มาเกิดแล้วมาเอ้ยเจ้าเพนโมโหเหลือเกิน
Your presence.
An ally has been defeated.
ไปอ้าว
An enemy has been defeated.
วืดอ่ะ เสียใจ วืดอ่ะ
Your tower has been destroyed.
อ้าวไม่น่าเลยไม่น่าหิวเลยไม่น่าเลย รอดไหม
Shut down.
รอดไหมรอดไหม รอดไหมอุ้ย เพนเฉียวหัวไปเดียวเอง
Enemy has been defeated.
<laughs> กลัวแล้วอย่าเข้ามาเลย ไปแล้วไปแล้วกลับบ้านกลับบ้าน
Tulen
เกือบขีดแล้ว
เลือดไม่พร้อม
ไม่ไหว เพลียเลยเมื่อกี้โหดีนะ ดีนะรอดมาได้โหดีนะ Tulen มันเคลื่อนที่ค่อนข้างไวอยู่เนาะก็น่าจะพ
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
To me.
อหนีรอด <laughs> โอ้ยถ้าไม่ใช่ Tulen อาจจะรอดยากนิดนึงนะเนี่ยเมื่อกี้ เพนก็คือเฉียวหัวไปเมื่อกี้โอ้โหโคตรน่ากลัว
ถอย
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
นี่แน่นี่แน่ โอเค
You are worthy of the gift of precognition.
ได้มาแล้ว ไฟทั้งห้า เจาะเกราะเหรอ เจาะเกราะเหรอ
An ally has been defeated.
นี่แหละ
Enlightened flame!
ฮึบ
ถอย
โอเค เฮ้ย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 
Swan, your hesitation will be your undoing.
นี่เนี่ย นนขัดอันติเฉย สงสาร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่นะน่ะ
รวมตัวเตรียมบวก
อุ้ยอุ้ยเจ็บหัวเจ็บหัวเจ็บหัว เฮ้ยนี่เนี่ย โอเคเดี๋ยวเตรียมบวกเตรียมไฟเตรียมไฟเตรียมไฟมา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  โอ้ยจะชนะไหมเนี่ยดูจากสภาพไม่น่าชนะเลย อะ
No matter how many there are, I will burn them all.
<laughs> ว้า คือสภาพคิวเยอะแต่แบบว่าป้อมมันไม่นำอะเออ
An enemy has been defeated.
อุ้ย ไม่โดนนะอันติเสียดาย เสียดายอันติ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยมีนะมีนะอีกแล้วโคตรเบื่อมีนะเลย
An enemy has been defeated.
โอ เค เอ้ยต้องกลับ คือบอกอีกฝ่ายใช่ไหมต้องกลับ อยู่เล่นกันก่อนอะไรเงี้ ย
What is mortal peril to me?
รอด้วยรอด้วยรอด้วยเพน ไอคู่แค้นของเราเอง ไปไหน
Face your doom!
อ้าว ยิงใครวะเนี่ย ยิงใครไปนะ ยิงคีปเหรอ คีปถึงก็ต้องใช้ ulti เลยเหรอ สู้กับคีปถึงก็ต้องใช้ ulti กันเลยเหรอเนี่ย นี่เนี่ย
You are worthy of the gift of precognition.
ฮึบโอเค ปาดไปปาดไป อุ๊บ
An enemy has been defeated.
โอเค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 
Double kill.
โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Triple kill.
ว้าวคิดว่าจะ last ได้ triple kill โหดเกิน โหดเกิน
Shut down. Your team has destroyed a tower.
เอ้ยไม่ตายอ่ะโอเค
You have defeated an enemy.
ได้ kill อย่างน้อย เฮ้ย ultimate เราดูเบาจังเลยอ่ะ เล่นไปสติแตกไป เกือบเทแล้วโดน last หมดโอ้โหสงสาร
Swanee, your hesitation will be your undoing.
นี่เนี่ย คือ นี่ แต่ทีมเราก็ทีมนักลาดกันนะแต่ละตัวนาคอสก็เร็วอยู่นะ
รวมตัว
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่ตั้งใจนะ มันแบบ auto ไปเองน่ะ เนี่ย auto
I yearn for the taste of defeat.
แหมวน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  เราว่าตอนวนท่ามันอุ้ยสะดุดสะดุดไปหน่อยไหม
Fear!
ไม่รู้เหมือนกันคิดไปเองเปล่ามันดูไม่ smooth อะ แต่มันสวยแต่มันสวย โอเคครับเรามาตีป้อมกันเถอะ ดูซิว่าแก๊ก กับเราใครตี
No matter how many there are,
ป้อมแตกก่อนกัน ตีซึ่งเป็นตัวที่
I will burn them all.
ตีป้อมแรงอุ้ยเพน
Your team has destroyed a tower.
เบื่อเพนจังเลย เอ้า ไปละหนีบ๊ายบาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
อุ้ยพอละบ๊ายบาย อุตส่าห์อยากช่วยเพื่อนอ่ะอุ้ยเราเข้าไปทำไม
Enemy double kill.
<laughs> สงสารไม่เป็นไรเราขอโทษนะเราช่วยไม่ได้เลยอ่ะ
Upon the air!
อยากช่วยเหมือนกัน
Enlightened flame!
ไม่เห็นใช่ไหม ไม่เห็น
What is mortal peril to me?
เอ้ยนี่เนี่ย ว่ามันฟาร์ม เฮ้ย
Enlightened flame!
อ้าว ฟอเรนเอ้ยฟอเรน ชื่ออะไรนะลืม
An enemy has been defeated.
ลิก เตอร์ นึกได้ตอนตาย โดน
Face your doom!
Double kill.
อ้าว เฮ้ยโจ๊กเกอร์โหดมาก เราของตันละเฮ้ย โจ๊กเกอร์โหดจริงโหดจัง
Swanee, your hesitation will be your undoing.
โจ๊กเกอร์แบบโหดจริงโหด จังมากๆ โอ้ยโอ้ยเอ้ยโอ้โห เฮ้ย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  เอาไงต่อเอาไงต่อดี
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย นี่มันเกมแบบ
I yearn for the taste of defeat.
ตีป้อม เกือบเกลี้ยงแล้วนะเนี่ยอีกนิดเดียวเองอีกนิดเดียวเอง มีสิทธิ์ชนะอยู่นะ ตาแรกคิดว่าจะแพ้แล้วเพราะว่าฝั่งนั้นดันป้อมมาโหดมาก อีกนิดเดียวเอง โหแล้วคิว7-7ทั้งสองทั้ง3คนด้วยนะทีมเรา เก่งกันมาก
Few are worthy of the gift of precognition.
เราก็คือ ทำหน้าที่แอบดันอยู่เงียบๆนี่แน่ คือ มันก็ไม่เงียบหรอกน่าจะเห็นกันหมดแหละ เอ้ย ถึงไหมถึงโอเค โอเคเคลียร์เคลียร์
What is mortal peril to me?
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยฟอร์เรนอึกมากถึกมาก โอ้โหดึงแทงมา แย่แย่แหละดึงแทงมาเนี่ย อุ้ย
An ally has been defeated.
ไม่ตายสักทีอะเฮ้ย
You have been defeated.
เฮ้ย ทำไมไม่ตายอะมีนะโหดเกิน
An ally has been defeated.
ฮิวแรงจัง เอ้ย โทษทีหิวไปหน่อย
Your team has destroyed a tower.
หิวจริงนะ อยากได้คิวเพิ่ม แย่แล้ว เถอะเอาเถอะ โอ้โหจะไหวไหมเนี่ยเกมนี้ โอ้โหแพ้แน่เลย เฮ้ยเฮ้ยฟอเรนฟอเรนฟอเรนความหวังของทีม
An enemy has been defeated.
เออฟอเรน ความหวังของบุป
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
นาคอสสู้ๆเฮ้ย
Double kill.
โอเค double kill ไปเนาะเก็บไปได้อย่างสวยงามนะครับ โอ้สกอร์สวยอยู่นะ ได้ kill กันเยอะอยู่นะ31 kill เกือบจบได้แล้วเมื่อกี้นี้เดียว เอาใหม่เอาใหม่โอ้ยใกล้เกิดละ2 1 0ปึ๊บอ้าว
Your presence.
0 <laughs> นับเร็ว ไปหน่อย
Your tower has been destroyed.
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยวอเอเอ
Ultimate.
เฮ้ย วอเอเอเออเยี่ยมเก็บบอด สุดยอด
You have defeated an enemy.
วู้ นี่นี่ ไปไปไปลุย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  ย่าโมโหแล้วนะ โมโหแล้ว นะ
Matter how many there are,
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
นี่เนี่ย
I will burn them all.
ไปไปไป ลุยยาวๆเลยปะ เอ้ยเคลียร์จบเลยได้ไหมเนี่ยอยากจบเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยยูเอมาแล้วอ่ะมีนะไม่อยากเข้าใกล้มีนะเลยอ่ะมีนะมันโหดเกิน
Your hesitation will be your undoing.
โหดมาก คือเมื่อกี้โดนลุมอ่ะลุมแล้วคือแบบก็ไม่ตายเลือดเหลือนิดเดียวก็ยังรอดอ่ะโหดเกิน
โจมตี เทวดัส
อะไรจะโหดขนาดนั้น โหดขนาด โอเคเคลียร์คีปหมดแล้ว อุ้ย
You are worthy of the gift of precognition.
เจ็บนะเจ็บ เอ้ยโดนไหมไม่โดน ปาด ไม่โดนอีก เฮ้ยอะไรเนี่ย โมโห ว้าว
What is mortal peril to me?
เป็นบ้าไปแล้วหนึ่ง
An enemy has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Double kill.
ได้อยู่ได้อยู่ ถ้ามีอันติก็อยากเข้าอยู่
An enemy has been defeated.
เฮ้ย เคลียร์หมด
An ally has been defeated.
เคลียร์หมด <laughs> ไม่กล้าเข้าอ่ะไม่มี skill อ่ะ เอ้ยเอาฟอร์เรน ฮะ อ๋อยอมแพ้เหรอ อ้าวอย่างงี้เลยเหรอ โอเคโอเคโอเค เฮ้ยก็ไม่คิดว่าชนะเหมือนกันตอนนี้ตอนแรกมันมาแบบเหมือนจะแพ้ด้วยเออก็โอเคนะให้ฟอร์เรนเถอะ
กลิ่นหอมความรักช่างเย้ายวนใจ
เขาเก่ง จริงนาคอสก็น่าได้นะนาคอสกับโจ๊กเกอร์ก็เก่งนะเรารู้สึกว่าเกมนี้เก่งหลายคนเลยมีคนมาแบกเยอะเลย เฮ้ยขอบคุณทุกคนที่มาแบกกันนะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวมาดูสกอร์กันเนาะสำหรับเกมนี้ไม่รู้เป็นยังไงฟอร์เรน ส่องกระจกไปที หล่อจัง นี่ <laughs> เอฟเฟกต์ก็สวยนะสำหรับ skin นี้ของฟอร์เรนประเด็นคือเราเคยเล่นแล้วไม่ใช่ main ฟอร์เรนเรามี skin ด้วยนะแต่คือเล่นเราไม่รอด <laughs> ไม่รอดจริงๆสำหรับ skin นี้ของฟอร์เรนเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูสกอร์กันเนาะ ก็ของเราก็ kill ไป8ตาย3 assist 14เนาะ ก็โอเคละดูฟอร์เรนดิ11ตาย9อันนี้ item ที่ออกในเกมนี้เนาะใครสนใจอยากออกตามนะครับสำหรับอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆในเกมเนาะสร้างความเสียหายได้ 21.1% นะครับรับความเสียหายได้ 13.4 แล้วก็เข้า teamfight 22 ครั้งนะครับก็คิดเห็นไงกับ skin นี้คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับก็ขอฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยนะเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะฝากแชร์คลิปมาเพื่อนด้วยขอบคุณครับสุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับฝันดีนะบาย